สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BannSaendeeGarden นะคะ วันนี้จะมาปลูกต้นไม้ แปลกแล้วก็หายากนะคะ น้องชื่อว่าต้นแอปเปิลสตาร์แอปเปิลสตาร์บางที่เรียกว่าหมากน้ำนมนะคะ ชอบแดดจัด เพราะงั้นเราก็เลยทำท่อวงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะปลูกน้องลงตรงนี้นะคะ ชอบดินร่วนปนทรายด้วย เดี๋ยวจะไปเอาทรายมาผสมด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ย หมากน้ำนม เพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะคะทุกคนแอปเปิลสตาร์ ขั้นแรกเราก็จะใส่เป็นหญ้าเน่ารองพื้นนะคะ วันนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดนะคะ ทุกคนเราก็ไปช้อปปิ้งมา ซื้อ ผัก ซื้อผัก สวนครัวมาค่ะ ผักกะเพราผักอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ย ซื้อมาตั้งแต่จันทร์ที่แล้วแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงปลูกนะคะ ก็เลยว่าจะลงอันนี้ ศึกษาข้อมูลดูเมื่อกี้ค่ะว่าเขาชอบแดดไหม เขาบอกว่าชอบแดดจัดนะคะ ที่แรกเราก็ว่าแอปเปิลอ่ะจะปลูกแดดบ้านเราได้หรอ บ้านเราร้อนมากนะ ต้องลองแล้วค่ะ หากินยาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเพาะเมล็ดหรือว่าเขาชำกิ่งนะคะ อันนี้ ต้องลองค่ะ แปลกๆดี เราก็เคยปลูกแอปเปิลแบบเพาะเมล็ดนะคะ ทุกคนเป็นแอปเปิลกาล่าเนาะ ใบเขาฝั่งนึงจะเป็นสีเงินค่ะ ด้านหลังใบตรงเนี้ยเนี่ย เป็นสีเงิน สีเงินแล้วเป็นขนอ่อนๆนะคะ ด้านหน้าเป็นสีเขียวเหมือนกันเลย อันนี้ต้นใหญ่นะคะ จำไม่ได้ว่า สองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้เราซื้อมา ต้องลองเลย แพงก็ไปคว้ามา เพราะว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ซื้อมาต้นเดียวเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> ทุกคน ไม่ซื้อเยอะ ถ้าแพงซื้อต้นเดียว <laughs> ว่าปลูกกินได้ก็โอเคแล้วค่ะ ใส่ไม้ไปด้วย เพราะว่า ใช้เป็นปุ๋ยข้างล่างเนาะ เศษไม้ติดมาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าจะรองพื้นด้วยหญ้า หญ้าแห้งข้างล่างนะคะ เป็นหลักคือหญ้าแห้ง หญ้า หญ้าหมัก หญ้าเน่าอะไรก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นหญ้า ใครมีฟางก็ใช้ฟางนะคะ แต่บ้านเราไม่มี วัสดุปลูกทุกต้นเราปลูกเหมือนกันหมดนะคะ เราจะได้ดูว่าความแตกต่างระหว่างการปลูกของแต่ละต้นจะเป็นยังไง เขาชอบแบบ แบบที่เราปลูกไหมวัสดุนี้นะคะ เราก็เลยใช้แบบนี้ทุกต้นเลยที่สวนนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบจะได้ปรับเปลี่ยนถูกถูกถูกวิธีเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็ว่า ธรรมชาติก็ก็ต้องชอบ ใบไม้เน่าใบไม้หมักนะคะ เขาไม่มีเองธรรมชาติเราก็ต้องเติมให้เขา เพราะพื้นที่ในส่วนนี้ของเราเป็นดินเหนียวล้วนค่ะ เหนียวล้วนเลย แล้วก็น้ำท่วมขังตลอดเลย เราก็เลยต้องเสริมเป็นชั้นวัสดุให้มากพอ ให้เขามี กินมีบำรุงรากเขานะคะ ต้องถางหญ้าไว้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าหญ้าเริ่มหมดแล้ว หญ้าเหลือน้อยเต็มที หญ้ารุ่นเก่าที่เราถางไว้ก็จะหมดแล้วค่ะ ต้องถางหญ้ารุ่นใหม่แล้ว ทีแรกเราจะลงเป็นผ้าคลุมผ้าคลุมวัชพืชนะคะ ถ้าเราลงผ้าคลุมวัชพืชเราก็จะไม่มีหญ้าใช้ เราก็เลยตั้งใจว่าโอ้ เราไม่ลงผ้าคลุมวัชพืชดีกว่า เพราะเราจะใช้หญ้า เราก็เลยหาวิธีปลูกที่ เราได้ทั้งวัชพืช เราได้ทั้งผักที่เราอยากปลูกนะคะ ก็ต้องเป็นวิธีนี้แหละ หาดินมาใส่ให้ หญ้าแห้งไปแล้วก็จะตามด้วยเศษกิ่งไม้แห้ง กิ่งไม้แห้งวันนี้พอมีนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่พอก็จะใช้กิ่งไม้สดที่ตัดวันนี้เลย โอ้ย เดี๋ยวเอาต้นออกก่อนจ้า เดี๋ยวจะหักหมดก่อนปลูก อืม ด้านหลังก็เป็นต้นเชอรี่นะคะ ที่ลงไว้ ก็โอเคนะ น้องอยู่ดีค่ะ อยู่ดีมีสุขเด้อ เป็นไม้มะขาม ไม้มะขามก็นานกว่าจะย่อยนะคะ เราตากไว้ตั้งนานแล้วยังไม่ย่อยเลย ยังไม่เปื่อยเลย อีกอย่างบ้านเราเป็นรั้วมะขามด้วยค่ะ อันนี้ก็จะตัดใช้ประโยชน์ได้ตลอดเลย เดี๋ยวเราจะตัดให้สั้นลง เขาจะได้มองเห็นสวนเรา ก็จะได้ใช้ประโยชน์เรื่อยๆ ปลูกเป็นผักผสมผสานค่ะ ผสมทั้งไม้ยืนต้นไปด้วยในสวนนี้ แล้วก็ ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ว่าจะปลูกเป็นสลัดที่ปลูกใน น้ำนะคะ แต่ว่าเราไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วล่ะ เราไม่ได้ใช้กล่องโฟมนะคะ เราว่าจะลองใช้เป็นกระมังดูนะคะทุกคน เพราะว่าเราเคยใช้กล่องโฟมแล้วเขาอายุสั้น ใช้ได้แค่ ปีปีครึ่งเองค่ะ เขาก็แตก เราจะลองใช้แบบ ปลูกในกระมังดู แต่ว่าก็จะซื้อเป็นกล่องโฟมนะคะ เอามา เอามาเจาะรูนะ เอามาปิดด้านบนกระมังของเรา ต้องลองค่ะ คิดแล้วก็อยากทำเลย แต่ว่ามันทำได้ทีละอย่าง ทำได้วันละไม่ไม่มาก ก็ทยอยทำค่ะ ท่อวงใหญ่เราหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นท่อวงเล็กประมาณ ประมาณหกสิบเซนนะคะ ท่อนี้ หน้ากว้างหกสิบเซน วันนี้แต่งกิ่งมะรุมค่ะทุกคนทำสาวทำสาวให้มะรุม ก็เลยเอามาใส่ด้วยวันนี้ เพิ่มปุ๋ยเข้าไป เดี๋ยวเขาก็ย่อยเหมือนกัน ย่อยได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็โอเค เติมเป็นฟางแห้งอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ เตรียมเป็นดินปลูกได้เลยค่ะ หญ้าแห้งหญ้าเน่าได้หมดนะคะ เสริมปุ๋ยให้เขา เพิ่มอินทรีย์วัตถุ เพิ่มชั้นวัสดุ ให้เขา ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย เตรียมวัสดุมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ห้าโมงเย็นนะ เราก็เลยเตรียมวัสดุมาค่ะ เรามีแกลบนะคะ แล้วก็มี ดิน หลักๆที่สวนของเราเราใช้เป็นดินจากขี้เถ้าเตาเผาถ่านนะคะ ที่เป็นเศษถ่านป่นในนี้นี่ เราเตรียมมาสาม สามตะกร้านะคะ แล้วก็มีทรายสอง สองกระแป๋งแต่ว่าไม่เต็มนะ แล้วก็เอามาเตรียมดูนะคะ แล้วก็ ใส่วัสดุลงไปทีละน้อยแล้วค่อยๆคลุกผสมกันค่ะ นี่ นี่เลย แล้วก็ผสมทราย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ผสมในนี้ได้นะคะ ใส่แกลบ กะกะเอาค่ะ ให้เขาแบบว่า เข้า เข้ากันดี ทั่วกัน เข้าทั่วกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันดี นี่ ค่อยๆคลุกทีละหน่อยค่ะ เขาคงชอบดินโปร่งนะคะ นี่เลย ดินร่วนปนทราย มีแกบ มีขี้เถ้าเตาเผาถ่าน มีทราย มีชั้นวัสดุให้ เป็นปุ๋ย คิดว่ารอบนี้ดินจะอร่อยนะคะ สำหรับผักนะ ทุกอันทุกต้นเราไม่เคยผสมทรายเลย แต่ว่า ก็ไปศึกษาดูค่ะว่าแอปเปิลชอบแบบไหน เพราะบ้านเรา อากาศร้อนมาก ต้องดูแลเขาตาม คนที่ปลูกก่อนเนาะ โอ้ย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  คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ แกบเราเก่าแล้วนะคะ เพราะว่าตากฝนมาเดือนหนึ่งแล้วตั้งแต่หน้าฝนนะคะ เราก็เลยใช้ได้เลย เดี๋ยวทำหลุมให้เขาก่อน เพื่อที่จะเอาต้นพันธุ์ลงนะคะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ดินเพิ่มอีกที นี่เราจะแหวกหลุมลงไปให้เขาอยู่ได้ เพราะว่าต้นพันธุ์เรา ค่อนข้างสูง เราก็จะมีผลไม้แปลกที่หากินยากไว้กินที่บ้านค่ะ เราเองก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้เหมือนกันค่ะทุกคน แอปเปิลสตาร์ คาดว่าจะโอเค นี่ จะปลูกเขาลงไปเลยจ้า นี่ พร้อมแล้ว ดูก่อนว่ารากเดินดีไหม โอ้ เขาใช้ดินเหนียวผสมแกลบแล้วก็ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวนะคะ สำหรับ การ เพาะชำต้นนะทุกคนนี่ รากเดินดีมาก นี่ค่ะ จึ๊บ โอเคเลย สวยงามตามท้องเรื่อง หวังว่าเขาจะอยู่กับเรานานๆ ชอบน้ำปานกลางไม่ชอบแฉะมาก แล้วก็เลยอาศัยใช้ท่อวงเลยนะคะ ให้น้ำไม่ท่วมถึงเขา เพราะว่าตรงนี้ พื้นที่ในสวนเราน้ำท่วมนะ เพราะว่า ก็จะท่วมไม่เยอะหรอกค่ะ ท่วมประมาณเข่าแล้วก็ยุบหายไป ฉันวัสดุเพียงพอแน่นอน ทุกคน เติบโตไวๆก็พอค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าเน่านะคะ มาคลุมทับ แล้วก็เอาไม้มาปักให้เขาค่ะ สรุปว่าดินเหลือ เยอะเลย ใส่ดินไปอีกดีกว่า เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเอาหญ้าเน่ามาใส่ให้เขาค่ะ หญ้าเน่าก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดิน ช่วยประคองต้นกล้าต้นพันธุ์ของเราด้วยนะคะ ช่วยประคองต้นพันธุ์ โอเค เดี๋ยวรดน้ำให้น้องค่ะ ปลูกเอ็นไปฝั่งนี้นะคะ <laughs> ทำไมตาเข <laughs> ปลูกเอ็นไปฝั่งเดียว ต้องจิ้มฝั่งนี้ หวังว่าน้องจะอยู่ดีมีสุข หวังว่าจะชอบแดดเหมือนที่เขาว่ากัน เรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะคะ Apple Star ของเราค่ะ หวังว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีแข็งแรงแล้วก็โตไว ได้กินลูกไวนะคะ และจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าปลูกตอนนี้อีกกี่ปีได้กินลูกนะคะ BannSaendeeGarden ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การปลูกแอปเปิลสตาร์ในวันนี้นะคะ หรือว่าบางที่เรียกว่าหมากน้ำนมนะคะ ทุกคนสังเกตดูใบน้องนะ นี่ ใบด้านบนเป็นสีเขียวนะคะ ด้านหลังเป็นเหมือนสีออกน้ำตาลเนาะ เป็นน้ำตาล แอบเหมือนเหมือนมีขนหรือเปล่า เพราะว่ามันเปียกน้ำนะคะ ดูไม่ชัดเนาะ ต้องดูตอนแห้งอีกทีนะคะ แต่ออกด้านหลังเนี่ยจะเป็นออกสีเงินเงินน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นสีเงินเงินนะคะ นี่ สวยดีนะคะ หวังว่าเขาจะเติบโตแข็งแรง แล้วก็ให้เรากินลูกได้ไวๆนะคะ นี่ สวนเกษตรผสมผสานของเรา มีกล้วยไข่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเชอรี่ป่านะคะ นี่ ผสมผสานของแท้ สลับกันไปนะคะ เชอรี่ป่า กล้วยไข่ แอปเปิลสตาร์ กล้วยไข่ แล้วก็ ชมพู่ยักษ์ไต้หวันนะคะ ด้านนู้น เราย้ายมาเป็นชมพู่ผู้ยักษ์ไต้หวันนะคะ เดิมทีอยู่ใต้ต้นมะขามด้านนู้น แต่ว่ามันใต้ร่มไป เราก็เลยย้ายเขามาไว้ตรงแดดตรงนี้ ไม่ได้ทำคลิปให้ชมนะคะ เนี่ยก็เลยย้ายวันนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อัปเดตสวนไปพร้อมๆกันนะคะ